เป็นคำอธิบายนะคะจากผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่น โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลทรีปาตีผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมและกุมารแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่น เปิดเผยถึงกลุ่มคน Gen Y หรือ Millennial ซึ่งเกิดระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ กลุ่ม Gen นี้คือกลุ่มคนที่เติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีดิจิทัลทำให้มีความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยี มีมุมมองที่แตกต่างจากคนรุ่นก่อนๆโดยเฉพาะในแง่ของการทำงานและการใช้ชีวิต รวมไปถึงการบริโภค สินค้าและบริการ กลุ่มคน Gen Y มักจะให้ความสำคัญกับความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวกับเรื่องของการทำงาน โดยมีการแสดงออกที่ชัดเจน มุ่งมั่นในการเดินหน้าสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคม รวมไปถึงการสร้าง จี ดี พี ในประเทศ ขณะที่ข้อมูลที่ได้จากดัชนีวัดคุณธรรม ซึ่งเป็นเครื่องมือสำรวจพฤติกรรมของสังคม ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่า Gen Y มีจุดแข็งในเรื่องของการเข้าใจและปรับตัวกับเทคโนโลยีอ่ะนั่นคือจุดแข็งนะคะ เข้าใจและปรับตัวได้ดี แต่ขณะเดียวกันค่ะ ก็มีจุดอ่อนในเรื่องของความอดทนที่ต่ำ และมักจะถูกล่อลวงไปในทางที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะในด้านการบริโภคสินค้า หรือการยึดมั่นในความสะดวกสบายที่เกิดจากความรวดเร็วในการตัดสินใจ สำหรับความท้าทายสำคัญของคน Gen Y ในปัจจุบัน ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม มองว่าควรพัฒนาในด้านความพอเพียง และการคิดอย่างมีเหตุผล รวมไปถึงการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเองจากสิ่งที่อาจนำไปสู่ปัญหาทางการเงิน อาทิ การหลีกเลี่ยงระบบทุนนิยม และบริโภคนิยม ที่อาจทำให้เกิดหนี้สินในอนาคตได้ นอกจากนี้ยังเน้นให้ Gen Y ชะลอความว่องไวในการจัดการกับปัญหาและอารมณ์ เปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นให้มากขึ้น เพื่อการพัฒนาตัวเองและสังคมในระยะยาวค่ะ
สิ่งที่อยากจะอยากให้ฝึกฝนก็คือการที่กลับมาพัฒนาตัวตน หลักคิดง่ายๆของหมอเลยก็คือว่าศูนย์คุณธรรมก็ใช้อยู่ก็คือปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำให้เลือกมาหนึ่งพฤติกรรมและเริ่มต้นที่ตัวเอง เอ่อใช้หลักง่ายๆทีนี้คนที่จะสะท้อนกลับได้ดีที่สุดถ้าสมมุติเราอยู่ในครอบครัว คนที่สะท้อนกลับได้ดีที่สุดคือลูก สมมติเราเป็นผู้นำชุมชนผู้นำในสังคมเราต้องฟังเสียงประชาชนเราต้องฟังเสียงชาวบ้านว่าพฤติกรรมอะไรที่เราควรจะต้องปรับตัวเพราะว่าถ้าไม่ฟังเสียงตรงนี้เลยเนี่ยโอกาสในการที่จะนำไปสู่การยกระดับพัฒนาตนเองอาจจะไม่เกิดขึ้น